META-tune ปฏิวัติโลกเสมือนจริง คู่มือที่ทำให้เราสามารถถอดสมการรหัสลับของจิตใต้สำนึกสู่โลกใหม่ Metaverse หรือโลกเสมือนจริง การปฏิวัติที่เริ่มต้นจากการค้นพบพลังอำนาจอันลึกลับของจิตใต้สำนึก และเราสามารถที่จะถอดสมการชีวิตเข้าสู่ความสำเร็จแบบไร้พรมแดน META-tune ปฏิวัติโลกเสมือนจริง พร้อมแล้วที่จะเป็นหนังสือสะสม และคู่มือทางจิตวิญญาณ เพื่อการปลดล็อกจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จที่แท้จริงในอีบุ๊กในรูปแบบของอีบุ๊กหรือในหนังสือสะสม ที่เราสามารถที่จะถอดสมการความสำเร็จนี้ได้ด้วยตัวเองที่ The Master Code Academy และนี่คือกระบวนการของการปฏิวัติสู่โลกใหม่ในยุค Metaverse